แม้ตายเราก็จะไม่ลุกกันเลยเอามือนี่กด ก็เลยเป็นปางสะดุ้งมารหรือปางมารนะวิชัยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกทิศนี้เป็นทางทิศตะวันออกนะครับอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะครับทุกคนนั่งตั้งสู้กัน เจดีย์นี้สร้างขึ้นมานะครับเจดีย์นี้สร้างขึ้นมาเพื่อบอกจุด ว่าเป็นจุดที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะว่าแท่นวัชระอาจหรือแท่นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยภายหลังได้มีการทำเป็นหินขึ้นมาครับท่านรอง แล้วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ย อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในต้นอยู่ในเจดีย์อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยที่แลบออกมา หมายมั่นปั้นว่าใครจะมายกแท่นเจดีย์นี้ออกไปจากนี้ไม่ได้ต้องใช้ทั้งอิฐทั้งหินทั้งหมดนี่แหละทับพระแท่นไว้ ครับพระแท่นไว้เพราะฉะนั้นต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นมีการเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วสี่ครั้งต้นปัจจุบันนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าปีขาดเกินเล็กน้อย นะครับเป็นต้นสหชาติมงคลนะเป็นต้นสหชาติมงคลนะครับคุยไปด้วยก็มองหายายพยามไปด้วยนะครับ เอามามาแล้ว นะครับ
ตามปะ
ยัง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 นะครับเดี๋ยวเราจะไปข้างหลังเพราะว่าข้างหลังก็จะมีแท่นอธิษฐาน แท่นอธิษฐานเพราะฉะนั้นเราปรารถนาสิ่ง